หัวข้อนี้จะเกี่ยวข้องกับ ภัยกลโกงต่างๆทางด้านออนไลน์ และเป็นการ อธิบายถึงลักษณะที่แตกต่างออกไปจากในแอปพลิเคชันใน Google Play Store ที่ชื่อ Nimo TV Thai ที่อ้างว่าเป็น แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการ สตรีมเกมออนไลน์ชั้นนำและ พูดคุย เป็นแบบ แต่ง และทำพฤติกรรม ส่ออะไรบางอย่าง แล้วก็นั่งคุย ซึ่งจะมาดูคร่าวๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่าง สามารถกดเข้าไปดูได้ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณโดนหลอกเนี่ยเป็นเงินสดทางด้านออนไลน์ต่างๆ และรูปแบบก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกโซ่และระบบต่างๆ ที่ได้เจอแล้วก็สัมผัสมาในระดับเบื้องต้นก่อนในการปูความรู้ ตลอด 3 ปีที่เจอมาแล้วก็ถูกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วย มากมายหลายแท็กติกหลายรูปแบบที่ Nimo TV ไทยทำร่วมกับสแกมเกมลูกโซ่แก๊งขู่ฆ่า ในสังคมเผด็จการของ Nimo TV ไทยที่มีไว้ใช้เฉพาะคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แล้วก็ยังพ้นผิดอยู่อ่ะ ถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับเงินก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ที่ description ได้เลย หมายถึงว่าเรื่องที่เจออยู่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินโดยตรง แน่นอนว่าเรื่องกลโกงออนไลน์มันมีหลายแบบมาก อันนี้เขาอธิบายถึง การหลอกขอรหัสผ่าน การใช้งานบัญชีอีเมล password ต่างๆ อันนี้เดี๋ยวจะไปพูดถึง case study ที่เจอมา เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ 2 วันที่แล้วก็ได้กล่าวถึง เกี่ยวกับ ที่โดนขอรหัส แล้วก็แฮ็กเฟซ แฮ็กรหัส Steam 3 ID รวมถึงขอของ แต่อันนี้เนี่ยยังมีอีก เดี๋ยวติดตามใน Story Light Story Time จะเล่าอีก ถึงกรณีที่เจอ ขอรหัสผ่าน โดยกลุ่มสแกมเกม และ เจ้าหน้าที่ไร้ชื่อที่ร่วมมือกัน ทำงานเป็นกระบวนการ จะเข้ามาหาคุณเองในช่องของคุณในไลฟ์สด ที่คุณกำลังทำงานอยู่หรือในทางไหนก็ตาม คุณจะถูกเข้าหาถูก stalking ทุกรูปแบบ แล้วแต่ว่าคุณจะโดนมากน้อยแค่ไหน อันนี้เนี่ยก็อาจจะขอเป็น password mail ก็ได้นะ password อะไรก็ได้ password Steam ใน Nimo password เฟซ ได้หลายอย่างมาก แล้วก็ได้หลายครั้งหลายคราวหลายคนด้วยการตีสนิทก่อนอยู่ดีๆเข้ามาถึง วิแรกเนี่ย คนที่เขาจะเป็นมิจฉาชีพอ่ะเขาคงไม่พูดหรอกค่ะว่า ขอ password หน่อย จะเอาไปโกงอ่ะเขาคงไม่พูดแบบนี้นะคะ เข้ามาหาคุณแล้วก็ คุณเป็น stream ถ้าคุณเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้เป็น scammer ที่จะทำลูกโซ่ในนี้ คุณก็ต้องย่อมรู้ว่าคุณมาเพื่อที่จะ stream เกมให้คนดูแล้วก็ออกไปก็แค่นั้น ถ้าว่าคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ไม่ใช่ว่ามาเล่นเกมด้วยมาแจมหรืออะไร มีเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องแคร์เรื่องอะไรเยอะแยะมากมายต่างๆนานานั้นก็เป็นเพราะว่าคุณ ก็เริ่มที่จะเข้าไปอยู่ในวงจร เหล่านี้แล้วนะ โอเคนี่เรื่องเขาเตือนเรื่อง password นะ เรื่องขอเนี่ยขอ Facebook ก็คือใช่หมด Facebook หรือว่าบัญชีโซเชียลมีเดีย มันอาจจะมีเพื่อนคุณหรือว่าตัวคุณหรือครอบครัวคุณแท็กนู่นนี่นั่นมา คุณโอเคไหมล่ะ ที่จะเสียหายอีกมากมาย แบบที่นี่ก็มีประสบการณ์โดยตรงเหมือนกัน คุณยินดีไหมล่ะ ที่จะว่า3 ปี 4 ปี เดินเรื่องไปสิกี่เรื่องอะคดีใหม่ๆกี่พัน ID ที่เข้ามาโกงฉ้อโกงคุณหรือว่าใครก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย พอได้หนึ่งแล้วเนี่ยได้เหยื่อหนึ่งแล้วเนี่ย พอว่าประตูนึงมันเปิดออกแล้วเนี่ยคุณปลดล็อกหนึ่งแอกแล้วเนี่ย คุณให้เขาได้ล้ำเส้นแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เขาแล้วกันนะ คุณจะโดนอะไรบ้างคุณก็คิดว่า โซเชียลมีเดียของคุณเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างมันเป็นคนในชีวิตจริง แอปพลิเคชันนี้เป็นคนที่ ไม่มีบัตรประชาชนในการสมัครแอปเข้ามา เป็นคนไร้ตัวตนไร้ชื่อไร้เลข IP ทุกอย่างไปไล่ดูคลิปเก่าๆถ้าเกิดว่าโดนในเรื่องของ ตัวแอปหรือว่าในลักษณะการโกงที่เป็นออนไลน์แต่ว่าไม่ใช่เงินสด แล้วจะเริ่มเข้าใจโครงสร้างระบบ ว่าคุณกำลังเล่นกับคนที่อยู่ในที่มืด และเขาขอเฟซนู่นนี่นั่นถามว่ามีแฟนแรกเหงาไหมอะไรก็แล้วแต่ เขาอยู่ที่มืดแต่เขารู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณที่คุณพูดไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะมา stream แล้วบอกก็ทะเลาะกับพ่อหรือนู่นนี่นั่นทุกๆอย่าง ถูก record ไว้ไม่ว่า เขาจะเป็น narcissist โรคหลงตัวเองหรือไม่ก็แล้วแต่ มิจฉาชีพหรือว่ามีแวว toxic ทั้งนั้น อ่ะ ต่ออ่ะ ก็ลองอ่านดูนะ แอบอ้างแล้วก็ว่าเป็นบุคคลต่างๆเช่นแบบเป็นโล่คนรวยเป็นช่องนู้นช่องนี้ที่ stream มานานแล้วเป็นสังกัดเป็นโน่นนี่นั่นเป็นเจ้าหน้าที่นีโม่อะไรก็แล้วแต่เลยอ่ะ คุณมีชื่อนามสกุลเขาไหมล่ะ อย่างแก๊ปอย่างแพนด้าฟู้ดอ่ะมันมีชื่อนามสกุลมีรูป ได้กำไรแค่5 บาท10 บาทอันนี้มันมีไหมอ่ะ ถ้ามันไม่มีอ่ะมันแปลว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าถ้ามันไม่มีอ่ะมันแปลว่าเป็นสตรีมเมอร์ไหมอ่ะไม่มีชื่อนามสกุลอ่ะ ถ้ามันไม่มีอ่ะไม่ใช้บัตรประชาชนในการสมัครอ่ะ แล้วก็มีโล่คนรวยเข้าออกคุณยังเรียกว่าเป็นบุคคลเหรอ เวลาแจ้งความเกิดอะไรขึ้นน่ะ เขามาปล้นคุณไปทางออนไลน์อ่ะไม่ว่าจะหนทางทุกรูปแบบอ่ะคุณทำไง ไปแจ้งว่าอะไรโดเรมอนทำร้ายเหรอ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเขาจะโอนเงินให้อ่ะเขาจะบอกว่าเดี๋ยวจะเติมเพชรให้หรือไม่เขาก็ให้เลย รวบรวมตัวกันมาให้เลยโอนก่อนเลยเดี๋ยวอีกไม่นานอ่ะคุณก็ต้องเข้าสังกัด ก็ต้องเริ่มเล่นใหญ่กับเขาขึ้นเรื่อยๆเหมือนรูปแบบลูกโซ่อะตอนแรกก็ฟรีตอนแรกก็แล้วก็เริ่มเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนี่ยก็คือลิงก์นี้เนาะแต่ไอเรื่องที่ว่าถ้าเงินก้อนแรกหรือบาทแรกของคุณออกไปเมื่อไหร่ในแอปเนี่ยคือจบแล้วนะคือเกมจบแล้วนะคุณอยู่ในวงจรนี้แล้วนะ เวลาคนพวกนี้เข้ามาหาแล้วเริ่มจ่ายก่อน ก็นั่นแหละ มันก็คือขั้นแรกอะนะ คุณเนี่ยถ้าเป็นคำที่เจอกันเยอะๆก็ คุณเป็นคนที่แบบหล่อมาก เล่นเกมเก่งมากเลย สวยมากเลยอะแบบเอ้ยนี่นั่นมีแฟนหรือยังหน้าตาแบบดีเลยอะก็อวยๆไป เนี่ยรักมากเลยอะเป็น FC เลยอะเดี๋ยวเปิดป้ายเลยเปิดป้ายเลยเปย์เพชรเลย เนี่ย ใช่เลยอะแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นู่นนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปเลย แล้วก็ว่าไปนะ บทประมาณเนี้ย อ่ะ แล้วก็นับวันก็จะอาจจะมาแบบว่าจ่ายมา แล้วก็คุณก็จะต้องว่าจ่ายกลับ จะจ่ายมาก็จ่ายกลับ ก็จ่ายมาก็จ่ายกลับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆ ก็อะไรอ่ะ ครั้งหนึ่งจ่ายไปแล้วก็คือมันก็คงจะไม่ได้หยุดแค่นั้นอ่ะ กว่าจะขึ้นโล่อะถ้าหยุดอยู่แค่นั้นมันไม่ถึงจะขึ้นโล่หรอกค่ะ แค่โล่ล่างสุดมามันไม่ขึ้นแล้วค่ะ มันคือต้องเติมวนเป็นสาธารณะ เป็นกงสีรวมของแก๊งนะคะ สแกมเกมนะคะ อ่ะ ข้อสังเกต หลอกให้เหยื่อโอนเงินผ่านบริการโอนเงิน ฟังดีๆนะคะ เพราะข้อนี้ก็เกี่ยวข้องกับ Nimo TV ไทย มิจฉาชีพจะหลอกให้เหยื่อโอนเงินผ่านบริการที่มิจฉาชีพรับเงินได้โดยไม่ต้องแสดงเอกสารตน เพราะมันจะได้ยากต่อการตามเงินไงคะ เนี่ยใน Nimo TV ไทยเงินก็คือเพชรแปลงเป็นสกุลเพชรละ แล้ว คนที่คุณโอนไปอ่ะให้เพชรไปอ่ะ คุณมันมีเอกสารแสดงตนไหม มันให้บัตรประชาชนคุณไหม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นสตรีมเมอร์หรือเป็นสังกัดอะไรเงี้ย คุณรู้ทุกอย่างไหม รู้แค่ไหน แล้วก็ถ้าต้องรู้ขนาดนั้นน่ะ คุณมีหน้าที่อะไรในการต้องโอนให้โดยที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครหรือว่าโอนผ่านกันโดยการแบบไม่มีตัวตนอะไรจะจับต้องได้อะอย่างนั้นอะหน้าที่ของสตรีมเมอร์นะ ถ้าคุณใฝ่จะไม่เป็นสแกมเมอร์คือคุณก็แค่รอคน donate ตามธรรมชาติ แล้วคนปกติเขาก็ไม่ donate ผ่านเพชรอยู่แล้ว เดี๋ยวจะไปคุยเรื่องเพชรของ Nimo TV ไทยว่ามี tactic อะไรไงบ้าง มันไม่ได้ให้อะไรคุณนะ มันไม่มีอะไรจะให้คุณเลย คือก็ตะล่อมให้คุณเข้าสังกัดเลยก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าไม่ มันไม่ได้มีเงินจ้างคุณเลยนะ ตามที่แบบว่าสมควรที่จะได้รับอะนะคะ อย่างเช่นว่า คุณ stream วันละ10ชั่วโมง คุณ stream เก่งมาก คุณพูดได้หลายภาษามากเลย คุณแบบว่าเล่นเกมเก่งมากเลย คุณมีผู้ติดตามเป็นหมื่นหมื่นห้าหมื่น20,000เราเป็นมาหมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีค่ะแม้แต่บาทเดียวที่จะมีเงินให้มีเงินจะให้ไม่มีเลยนะคะทุกอย่างต้องมีเงื่อนไขค่ะอย่าลืมมิจฉาชีพกับ narcissist กับลูกโซ่กับอะไรก็ตามในเมื่อเขาจะจับเกมมาบังหน้าและทำธุรกิจเป็นหลักเพราะฉะนั้นแม้แต่บาทเดียวไม่มีกระเด็นค่ะถ้าเกิดว่าชนะรางวัลอะไรก็แล้วแต่ก็ให้แก๊งสแกมเกมไปค่ะ แล้วก็อย่างนั้นเลยค่ะก็กำปั้นทุบดินอย่างนั้นเลยเดี๋ยวไว้ค่อยไปเล่านะอันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ มันต้องมีการโดนโกงออนไลน์บางคนที่โดนในบางส่วนนะคะแต่ละคนนะโดนไม่เหมือนกันนะคะ ก็ เรากำลังพูดภาพรวมเพื่อให้คนไปจัดต่อในส่วนที่ตัวเองโดนนะคะ ฟังนะคะ หน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆเนี่ย ต้องมีหน้าที่ที่ชัดเจน เข้าใจไหม Nimoth มีหน้าที่ที่ชัดเจนไหมฝ่ายบัญชีฝ่ายประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ชื่ออะไรหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ชื่ออะไรบริการลูกค้าชื่ออะไร เจ้าของชื่อนามสกุลอะไรหน้าตายังไงออฟฟิศอยู่ที่ไหน เนี่ยปกติในกรณีเนี้ย จะทำเป็นว่าไม่มีตัวตนและก็ไม่ยอมที่จะติดต่อโดยตรงกับประชาชนเช่น call center โทรหาสวัสดีค่ะดิฉันชื่อวรวรรณโน่นนี่นั่นไม่มีค่ะ นะ และขอย้ำตรงนี้เลยนะ การดำเนินการเนี่ยจะต้องมีเอกลักษณ์เอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะ ถ้าแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ Nimoth ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็ไม่รู้อะเป็นสตรีมเกมสแกมเกมแต่บอกเป็นสตรีมเมอร์อะไรเงี้ย อะไรอะไรก็ไม่มีหลักฐานลายลักษณ์อักษรก็พูด ขอไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวไว้เราจะไปคุยถึงหนังสือทีหลังนะคะ หนังสือที่เขาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องขอทานเคลื่อนที่อะนะเป็นหนังสือพุทธศาสนา ว่าคนเหล่านี้ใช้แท็กติกทุกอย่าง ที่อยู่ในแต่ละเล่มแต่ไม่ใช่ด้านดีนะ ด้านจะได้เอาเงินจากคนให้เร็วที่สุด ไม่เหมาะสมเนี่ยเรื่องธรรมดามากแต่ว่าถ้าเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยได้นะได้เลยล่ะนะคือเลเวลมันไกลกว่าที่คุณ ยังไม่ได้รู้นะ การโอนเงินชำระเงิน นี่ไงการโอนเงินและชำระเงินนะคะคุณควรไปตรวจสอบยังหน่วยงานนั้นโดยตรงก่อน ยังหน่วยงานที่คุณติดต่อ นี่ขนาดถ้าว่ามีชื่อเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่ามีชื่อองค์กรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย คุณยังควรที่จะไปตรวจสอบก่อนเลยนะ โดยตรงอ่ะถ้าว่าคุณจะต้องโอนเงินชำระเงินอ่ะ โดยที่ไม่ใช้อีเมลติดต่อแล้วก็ไม่ได้ใช้เบอร์หมายเลขโทรศัพท์อ่ะ ที่แจ้งมาให้ติดต่อนะก่อนโอนนะก่อนโอนนะไม่ใช่ติดต่อผ่านอีเมลหรือเบอร์โทรนะ เข้าใจไหมแต่นี่อีเมลกับเบอร์โทรยังเป็นผีเลยนะคะ อย่าว่าแต่ว่าติดต่อได้แบบในระดับอีเมลเบอร์โทรนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำลูกโซ่คนทั่วไปที่เข้าไปหลงเข้าไปในนั้นเกิดอะไรขึ้น คุณครึ่งหนึ่งคือคุณก็ต้องหาความรู้แล้วนะคะจุดๆเนี้ยยุคเนี้ย เนี่ย ดีใจจังเลย มีคนมาแบบเป็น FC ด้วยเปิดป้ายด้วยแบบอุ้ยหลงตัวเองจังเลย ประมาณนี้นะ narcissist อย่างนี้ฉันก็ดังแล้วสิเนี่ย พากันมา ID ผีอ่ะ คนนึงก็มี 50 ID ก็มา follow ฉันแสดงว่าคนติดตามฉันตั้ง 50 คน เออโอเคลงทุนดีกว่า วนกงสีดีกว่า วนรวมกันเนี่ยจะได้เป็นเป้าหมายของเขาเขาเคยพูดออกมาบ่อยนะคะว่าเขาอยากเป็นแก๊งสแกมเมอร์ชื่อดังเอ้ยสตรีมเมอร์ชื่อดังเขาบอกอย่างนั้นนะคะด้วยการจ่ายวนกันนี่แหละ ก็ถ้าเกิดว่าประเทศเนี่ย บนโลกนี้มันไม่มีกฎเรื่องเกี่ยวกับว่าห้ามนอกใจกันมีภรรยาอะไรได้หลาย ๆ คนเนี่ย เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องนี้แหละค่ะ ก็คือดีใจจังเลยมีผู้ชายมาแบบมาเปย์นิดๆหน่อยๆเหมือนจะมาขอรักบอกรักขอแต่งงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวโอนกลับดีกว่านู่นนี่นั่นแล้วก็แบบมีผู้ชายอีกตั้งเป็นร้อยคนที่ทำแบบนี้กับฉันแล้วก็จ่ายไปกับทุกคนทุกคนนะ ก็ไม่ได้ต่างอะปล่อยเงินกู้นอกระบบอันนี้นะคะก็ลองไปอ่านดู เนี่ยแอบอ้างว่าเป็นบุคคลต่างๆเห็นไหมโลโก้ทุกอย่างใน Nimo TV ไทยไม่สามารถเชื่อถืออะไรได้ทั้งนั้นแล้วคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้จะอธิบายเป็นรายเคสรายคดีเลยนะว่าแต่ละคนทำอะไรไว้มีอะไรไว้ไปดูในคลิปย้อนหลังได้เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่านั่นยังสามารถจะแอบอ้างว่าเป็นบุคคลอย่างนั้นอย่างนี้โล่คนรวย หรือว่าเป็นแอดมินช่องนั้นช่องนี้เป็นเจ้าหน้าที่ Nimo เป็นสตรีมเมอร์ยังกล้าที่จะใช้คำพูดว่าเป็นบุคคลต่างๆ นานานะทั้งนั้นที่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่า บุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็โกงกิน แล้วก็ให้คนโอนเงินให้ทุกรูปแบบ ทั้งเพชรทั้งเงินสด ทั้งขอให้ซื้อโทรศัพท์ ทั้งขอให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่า skin ค่าอะไรคือ ก็อย่างที่เดี๋ยวไว้จะไปอธิบายเรื่องขอทานเคลื่อนที่อ่ะขอทานออนไลน์เคลื่อนที่อ่ะห่างไกลกับคำว่าเป็นสตรีมเมอร์มากๆ ลองไปดูต่างชาติ หรือว่าประเทศเราก็ได้คนที่เขาดังจริงๆอ่ะที่เขาเป็นแบบ global อะไรเงี้ยว่าเขาพูดจาแบบนี้เขาขอเงินคนอื่นแบบอย่างนี้ไหมตลอดตลอดเวลาหรือว่าหาทางลัดแบบนี้ไหมซึ่งการหาทางลัดเนี่ย narcissist ถนัดมาก ก็ขอให้เหยื่อโอนเงิน โอนเงินโดยไม่ต้องใช้เอกสารแสดงตนเป็นไง มีแคปหลักฐานไว้ได้ไหมว่าโอนให้นายณัฐพงศ์ไม่มีนะคะ โอเคนะคะ มักจะทำแบบรีบอะแบบตีสนิทแล้วคือรีบคือแบบวนคือไม่รีบก็ได้แต่สุดท้ายแล้วต้องได้ช่องนี้ต้องได้เงินก้อนแรกบาทแรกจากช่องนี้จากอะไร ได้ขยายแฟรนไชส์ความลูกโซ่ความอะไร แล้วก็ต้องทำตัวเหมือนกันต่อไปเรื่อยๆเป็นทอดๆเป็นแบบทายาทอสูรอะไรเงี้ยเอาพูดให้แบบเข้าใจง่ายๆเลขที่บัญชีเงินฝากที่เป็นที่พักเงิน จากอะไรก็ตามอ่ะคือคุณมาทำเกมก็คือคุณอยากเป็นสตรีมเมอร์แปลว่าคุณชอบเกมจริงใช่ไหมก็ทำไป คน donate ก็ต้องมีตัวตน ตัวคุณก็ต้องมีตัวตน ไม่จำเป็นต้องผ่านเพชร เพชรมันไม่ได้คุณได้อะไรเลย การที่ว่าตั้งใจทำเรื่องว่า 14 วันถอนได้แล้วจริงๆก็ไม่ใช่ว่าได้ มี tactic อีกเยอะที่จะยักยอกไปใช้ ยักยอกไปทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าทำเป็นว่าแบบ error ทำเป็นว่าอะไรนู่นนี่นั่น จนตอนนี้ 3 ปีแล้วค่ะ ยังไม่สามารถเลยค่ะที่จะให้เงินเป็นหลักหมื่นหลักแสน ที่ชาวบ้านเขา donate ให้กันแล้ว Nimo ก็ไม่มีปัญญาให้สักบาทหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญญาที่จะให้เขาเนี่ยมีสิทธิในการเอาออกมาด้วยรูปแบบต่างๆเดี๋ยวค่อยไปคุยนะคะ ว่ามันต้องเป็นบริษัทเลเวลประมาณไหนที่จะแม้กระทั่งเรื่องเงินทองเนี่ยแค่บาทเดียวโปรโมชั่นลด5บาท10บาทเนี่ยไม่มีบริษัทดีๆบริสุทธิ์ใจสุจริตที่ไหนเขามายุ่งวุ่นวายกับเงินของลูกค้าแม้กระทั่งส่วนลดที่ลืมลดไป5บาทเขาก็ไม่กล้าทำค่ะแต่ที่เดี๋ยวว่าจะมาเล่าให้ฟังนะคะอย่างลงลึกนะเพราะฉะนั้นใครเจอว่าเงินอยู่ใน100 200 300 400 500เกิดอะไรขึ้นกับเงินคุณที่อยู่ในบัญชี Steam อะไรเงี้ยแจ้งความค่ะส่งมาใน LINE ค่ะคุยกันค่ะวิธีป้องกันนี่ไงฟังเลยค่ะไปอ่านดูไปดูเลยนะคะเปิดข้อมูลในห้ามเปิดเผยข้อมูลในโซเชียลเน็ตเวิร์กเห็นไหมก็ไม่ต้องให้แล้วก็ไม่ต้องเปิดเผยนะคะก็คือป้องกันไว้ก่อนแก้เลยนะคะถ้าเกิดแก้ไม่ไหวอ่ะนะคะหรือว่าแก้ไหวก็จะกันไม่กันก็แล้วแต่คุณเลยค่ะนะถ้าคิดว่ากันมันโอเคนะอ่ะเปลี่ยนรหัสไม่ได้รับการแจ้งมาว่าแบบโดนชักจูงให้โอนเงินอะไรเงี้ยตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวกับ Nimo ที่แบบใหญ่กว่านั้นที่เป็นคนคุมที่เป็นคนมาตรวจงานที่แบบมีชื่อนามสกุลมีอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีนะคะเท่าที่หาข้อมูลปัจจุบันถ้าใครมีก็บอกเลยค่ะเม้นด้านล่างช่วยคนอื่นด้วยนะคะเช่นกรมอะไรก็ได้ก็ว่าไปนะคะที่เกี่ยวข้องกับการกรมมาตรวจสอบหรือว่าอ้างอิงได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไปหาได้เดินนั่งรถไปหาได้เลยอะไรนะคะแล้วก็นี่นะคะตรวจสอบก่อนเลยนะคะก็ไม่โลภต่อเงินที่ไม่มีที่มาใช่คุณอย่าโลภนะคะกับการที่ว่ามี FC เป็นผีเป็น ID ผีเป็น Anonymous โดยที่แบบไม่มีที่มาอยู่ดีก็บอกว่าฉันหล่อมากเลยไม่ใส่รูปการ์ตูนหรือว่าไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้มีอะไรที่จะแบบเลยอะแต่ว่ากลับบอกว่ามันแบบไม่มีที่มาที่ไปอยู่ๆก็คือรีบเนาะดูรีบซื้อช่องดูรีบแบบทำลูกโซ่อะแล้วแต่ผลตอบแทนที่สูงเกินจริงก็คือเลเวลช่องใน Nimo TV ไทยแล้วก็ยอดบอทนะคะที่แบบอยู่ดีๆก็หวือหวาขึ้นมาว่าแบบอ๋อเข้าแก๊งลูกโซ่แล้วได้อย่างนั้นอย่างนี้มันมีไหมคะคุณใช้ลองใช้วิจารณญาณคิดดูนะคะว่าคนคนหนึ่งที่เข้าแก๊งเลยแล้วมัน stream วันแรกหรือไม่เกินเดือนแรกเนี่ยโอ้โหเลเวลพุ่งไป20 30 40 50 60มันมีระบบที่โกงด้านในอีกหลายรายละเอียดทุกรายละเอียดทุกจุดค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณเข้าใจได้เลยค่ะคุณไม่ได้ดังแล้วคนที่ดู5 6 700ที่คุณโดนลูกโซ่ล้อมรอบแล้วก็บอทปลอมแล้วก็ทำการงานกันเป็นระบบเนี่ยนอกจากพวกคุณน่ะที่เป็นนอกจากพวกนั้นที่เป็นหน้าม้ากันเองอะค่ะคือ คือไม่มีวันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ คือแค่ว่าจะต้องสมัครด้วยบัตรประชาชน แล้วก็รู้ว่าคนที่ดูจริงๆ คือแค่3คนอะไรเงี้ย แค่นี้ ยังทำไม่ได้เลยค่ะ แอปพลิเคชัน Nimo TV ไทย แล้วเรียกตัวเองว่าชั้นนำ ไม่พอนะคะ การที่จะให้เคยมีคนทั่วไปธรรมดาเสนอเข้าไปหลายคนแล้วนะคะ ว่าควรจะมีให้เลือกว่าต้องการยอดคนดูตามจริงไม่ใช่มีบอท เช่น3คนก็3คน แล้วก็มีแบบว่าสมัครโดยบัตรประชาชนคนเม้นคนนึงเปิดป้ายคนนึงก็รู้เลยว่าเป็นนายณัฐพงษ์อะไรก็ว่าไป ที่โดเนทที่เป็นหนึ่งเป็นในแฟนคลับจริงๆ เวลาเกิดเรื่องหรือคนนี้ไปทำอะไรไว้ไปหมิ่นประมาทไปขู่ฆ่าใครหรือว่า อะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถตามเรื่องตามเส้นตามสายขึ้นไปว่าเป็นใครอยู่ภายใต้อะไรอยู่สังกัดอะไรเป็นนกต่อของใคร อันนี้ไม่มีสักอย่างค่ะ นะคะ ติดตามข่าวสารกลโกงอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณโดนคุณก็ ออกมานะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะ มันต้องอัปเดตตลอดนะคะ คนโกงเนี่ยโกงแทบทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือที่เท่าที่เห็นเองก็ตามนะคะ คือถ้าเขาช้าไปก้าวหนึ่งเนี่ย มันเป็นอาชีพเข้าใจอาชีพคนโกงไหมคะ อาชีพนะ ก็คือหาเหยื่อคือไม่ทำอะไรด้วยมือของตัวเองด้วยตนเองด้วยความสุจริตแล้วก็รอวันเวลา เอาเปรียบหาเอาเปรียบคนในยุคโควิดนะคะ จะได้แบบ ถ้าเกิดโกงเนี่ย ก็จะได้อ้างแบบ ข้างๆคูๆไปได้จะเป็นนาร์ซิสซิสต์ก็อ้างได้ไม่ใช่ก็อ้างได้นะคะว่า ก็ทำเพื่อลูกเพื่อเมียก็แบบหิวแสงอยากมีชื่อเสียงมันผิดหรออะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าคนอื่นเขามีลูกมีเมียไหมคะคนอื่นมีพ่อมีแม่ไหมคะคนอื่นนี้เขาที่เขาต้องโดนเบียดเบียนในส่วนของเขานี่ คืออะไรเหรอคะ คือถ้าเขาทำมั่งได้ไหมล่ะแล้วก็ไปเบียดเบียนคุณพ่อแม่คุณลูกเมียคุณต่างคนก็โกงกันคนละหมัดเอาไหมล่ะใครน่วมกว่าก็จนกว่าไปเลยก็โดนเอาเปรียบไปอย่างนี้เหรอคะอยู่แบบนี้ หากถูกแอบอ้างใช้บัญชีอีเมลอันนี้ตัวเราเองก็โดนนะคะ ในแอป Nimo TV ไทยนะคะเอา ID เนี่ยที่เป็นหน้าเราเป็นอะไรเนี่ยไปใช้นะคะโผนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกกรณีนะคะที่โดนมานะคะเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าเป็นเคสไปเคสไปเลยค่ะ ตั้งใจทำเป็นข้อมูลให้ผู้คนได้รู้นะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรมีคนโดนมันไม่ใช่คนเดียวนะคะ ในแต่ละรายละเอียดเท่าที่เขาจะฉวยโอกาสได้ ควรติดต่อผู้บริการอีเมลแจ้งรหัสเปลี่ยนผ่านนะคะ ก็ถึงจะแจ้งรหัสเปลี่ยนผ่านแต่ว่าเขาก็เข้าไปดูข้อมูลคุณหมดแล้วอะค่ะว่าคุณเอา ID ของคุณเชื่อมกับอะไร เหมือนที่เราเชื่อมกับเบอร์มือถือแล้วก็ นเอ็นเชื่อมกับเบอร์มือถือใช่ไหมคะแล้วก็ถูกเอาไปดูค่ะว่าเบอร์นี้ของใครชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้วมาโพสต์ว่าจะฆ่าค่ะซ้ำๆซ้ำๆในขณะไลฟ์สด พอเจ้าหน้าที่ ก็แล้วก็ให้สแกมเกมเนี่ยที่มาทำเรื่องเนี่ยมีสังกัดเนี่ย Sky Go Family T2N นะคะ TKG เนี่ย ขึ้นไปบอกใน Discord ปลอมเป็นการ์ตูน Manager ค่ะ Nimo ค่ะ Discord ว่าอุ๊ยแบนถาวรให้หน่อย นะตอนนี้ไปขู่ฆ่ามันแล้วทางนั้นก็ทำอะไรคะ ล้างวิดีโอย้อนหลังของคนร้ายให้ค่ะทุกอันทุก ID ทันทีทันใดเลยค่ะแล้วก็ login เข้าไปใน login สวนคุณเลยค่ะรีบมากโลกมากค่ะแล้วก็ทำการอะไรคะ ทำการล็อกเงินคุณค่ะให้เข้าไปไม่ได้เงินที่คุณเปย์ไปทั้งหมดที่แบบสนับสนุนเพื่อนเปิดป้ายเพื่อนก็คือเข้าไปส่งใบไม้อะไรไม่ได้ให้ ID มันหลุดไปเลยไม่ว่าจะเติมถึงเลเวลไหนแล้วก็ตามนะเอาไปทุกส่วนเลยค่ะรวมถึงเอาไปใช้ในการท่องไปในช่องต่างๆให้คุณเสียหายเอาหน้าคุณ ID คุณไปโผล่ที่นู่นที่นี่ตามใจชอบรวมถึงพิมพ์คำว่าคำหยาบอะค่ะคำว่า carry อะไรอย่างเงี้ยค่ะ curry อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าพิมพ์ตรงตัวว่าเป็นคุณเป็นคนพิมพ์นะใช้ ID คุณพิมพ์นะคะ เพราะว่าก็คิดว่าเลข IP ก็อยู่ในกำมือฉันนะคะคิดว่าทำอะไรก็ได้ถ้าไปแจ้งความแล้วยังไงอ่ะก็ฐานมันไม่มีคนคุมอ่ะแอปมันไม่มีคนคุมที่เหนือขึ้นไปอ่ะ ยังไงก็นั่นแหละก็โดนยังไงก็แบบพูดไปก็แบบไหนอะหลักฐานก็ในเมื่อคนที่มีหลักฐานว่าคนที่พิมพ์อันเนี้ยมันก็คือตัวฉันเองและฉันก็ไม่ได้ให้ไอเลข IP กับใครก็ได้เพราะว่าแก๊งสแกมเกมก็บอกตลอดนะคะว่ายังไงก็ลอยนวลแน่นอนนะคะ เพราะว่าเนี่ยแหละค่ะเขาก็คุยกันแบบนี้อยู่กันแบบนี้นะคะก็ไปดูคลิปย้อนหลังค่ะมีคำพูดที่เขาพูดอยู่ค่ะว่ายังไงเขาไม่โดนแน่นอนค่ะลอยนวลแน่นอนไม่ว่าจะฉ้อโกงในนี้ร้ายแรงแค่ไหนหรือว่าจะยอดเงินเท่าไหร่อะไรก็ได้ทำได้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องรับผิดชอบเลข IP ก็ฟรีไปค่ะยิงฟรีไปแบบว่า เลข OTP ที่ขอก็ไปเอา ID Face เขาที่เชื่อมได้ ID Free Fire RV ไปก็ฟรีหมดค่ะทุกอย่างฟรีค่ะสำหรับมิจฉาชีพที่รอคุณอยู่สแกมเกมมิจฉาชีพเหล่านี้ หากไม่สามารถระงับการโอนเงินได้ให้รวบรวมหลักฐานและข้อมูลต่างๆแจ้งความ ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำด้วยนะคะ โควิดมันลงแล้วเนาะ และลงบันทึกประจำวันณท้องที่เกิดเหตุเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการระงับการถอนเงิน อันนี้ก็ในกรณีที่มาขอเงินสดนะคะ อย่างเช่นช่อง SBME อะไรพวกนี้นะคะหลายคนมากนะคะคือมันไม่ใช่แค่ว่าวนเพชรมันไม่เคยพอแค่นั้นนะคะ ต้องว่าเงินสดก็ต้องด้วยแล้วก็ต้องเป็นลิงก์ donate แยกนู่นนี่นั่นนะคะแต่สิ่งที่ทำไว้ไม่เคยบอกลูกค้าค่ะว่าตัวเองทำผิดกฎหมายเรื่องอะไรมาบ้างแล้วก็ยังไม่รับโทษใดๆทั้งสิ้น คือมาเพื่อเอาอย่างเดียวนะคะ แจ้งระงับการถอนเงินออกจากบัญชีที่โอน อันนี้นี่ถ้าเป็นในตัวเพจของ Nimo TV ไทยนะคะ อย่าว่าแต่ว่าทำอะไรได้เลยค่ะคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณคุยกับผีหรือว่าคุยกับโดเรมอนหรือว่าคุยกับ อะไรอะมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุยเรื่องเงินกับกำแพงเหรอคะ แล้วคิดจะถามอะไรคิดว่าจะเอา Facebook หลักคุณหรือว่าเอานู่นนี่นั่นของคุณไปเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับผีเหรอคะ กับวิญญาณอะไรเงี้ยเหรอ กับตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยเหรอมดแดงมดเอกเงี้ยเหรอ ไปคิดให้ดีนะคะ หากได้รับติดต่อจากผู้ให้บริการอีเมล พวกอีเมลที่บอกว่าแบนกี่วันด้วยอีเมลนั้นนี้นี้อะไรเงี้ย คุณก็สามารถเช็คได้ว่ามันเป็นคนจริงไหมนะคะ มันมีชื่อนามสกุลไหมล่ะ อีเมลนี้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  @nimo tv ไทยนางวรวรรณนี่ไม่มีค่ะ ไม่มีก็คือไม่ใช่คนค่ะ ก็คือ ไม่ใช่ที่ติดต่อได้ไม่มีเบอร์โทรค่ะ การที่จะลงโทษใครหรือแบนใครสักคนหนึ่งอะ มันต้องคุยกับเจ้าตัวก่อนค่ะ ต้องยื่นหลักฐานย้อนแย้งกันให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ว่าใครผิดใครถูกลงโทษแค่ไหนอัตรา rate การลงโทษเป็นยังไงส่งให้ยินยอมอะไรกันก็ว่าไปจะบอกว่าเอ้ยทำแอปใหม่ๆแบบ พอดีว่าเป็นบริษัทแม่มาจากจีนก็ยังเหนือกฎหมายได้เป็นแฟรนไชส์ก็แบบเวลาเอาผิดก็ต้องเอาผิดบริษัทแม่ เรื่องจะได้เดินก็เป็นปีๆอะไรเงี้ย ก็แล้วยังไงอ่ะ ก็ไม่มีตัวตนอ่ะ อย่างเงี้ย มันเป็นแบบสิ่งใหม่ที่แบบมิจฉาชีพลงมานาร์ซิสซิสเนี่ย ชอบมากเลยงานออนไลน์เอาเกมมาหน้าสแกมเกมเนี่ยลูกโซ่เนี่ย ก็มันเป็นโอกาสอะที่จะทำอาชีพมิจฉาชีพอะนะคะ ตอนนี้แอปมันมีมา 3-4 ปีแล้วก็มีหลายแอปมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่หาความรู้ไว้เนี่ย นะคะ มันก็รูปแบบเดิมๆมันก็ทำมานานแล้วก็ทำไว้หลายคนด้วยนะคะ กี่คนกี่ ID แต่ละ ID มีเงินเท่าไหร่ล่ะคะ โดนแบนโดนอะไรก็ตามเนี่ย มันมีการแจ้งติดต่อเป็นคุณเป็นลูกค้าไหมคะ คุณเติมไปเท่าไหร่ คุณใช้เวลาในการ stream ไปเท่าไหร่ล่ะ ชั่วโมงรวมวันละ10ชั่วโมงวันละ1ชั่วโมงทั้งหมดกี่ปี2ปี3ปี อะไรคือสิ่งที่คุณได้จากแอปแบบนี้ที่แอบอ้างว่าเป็นชั้นนำ โดยที่ตอนนี้กำลังหาข้อพิสูจน์แต่ละเรื่องไล่ไปทีละข้อค่อยๆไปด้วยกันทีละคลิปนะคะว่าชั้นนำเรื่องอะไร โอเคค่ะ นี่คือเบอร์ติดต่อ ถ้าเป็นเงินออนไลน์เกี่ยวกับคุณ ที่คุณเจอในหัวข้อใดก็ตามนะ ถ้ามันเกี่ยวกับเพชรเนี่ยก็คือ Nimo TV ไทย นะคะ ก็สังคมก็ยังรอทางออกของความยุติธรรมแล้วก็ความเป็นจริงอยู่นะคะ แล้วก็ สิ่งที่พวกคุณทำอ่ะ ก็ทำต่อไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวให้สังคม ว่ายังไงกันต่อเนาะโอเคค่ะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ